โลกอยากแปรผักวะ
น้ำเหลือเยอะไหมลูก
เยอะ
โอเค ถอนหญ้าด้วยเด้อ เออ ถอนหญ้าทุกวัน คิมหันเริ่มเกิดไปคิมหัน ผักที่ปลูกใหม่ไหม ผักที่ปลูกใหม่นะเกิดไหม
เกิดอยู่ครับ
เออ มันเป็นผักสลัดสิวะ เอ้ย ผักกะหล่ำห่อสิวะ กะหล่ำปลี
ของหนูเห็นนายโลก มันเกิดแต่นี่ครับ
เดี๋ยวมันก็เกิด มันฝนตกเมื่อกี้นั่น หงมีหญ้าเยอะไหมของแปลงหงน่ะ เออ มันผักเยอะ มันคลุม เริ่มคลุมหญ้าแล้วล่ะ ใส่ขี้วัวด้วยเด้อ ใครมีก็ใส่ไป
ต้องแปรผักหรอก แต่พ่อครูทำไมตรงนี้มันน้อยแล้วมันไม่เห็น